แตก ปะโถนึกว่าจะจี๊ดกว่านี้ฮะ Hello yo what's up กับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lucky Camel ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับผมน้องๆดูดิ แบบว่าในโลกยอดนักซิ่งของเราเนี่ยตอนนี้หิมะตกครับผมเฮ้ย คือแบบอุณหภูมิน่าจะประมาณแบบเหมือนอยู่ในช่องฟิตอะน้องๆเอาเป็นว่าเราก็กลับมาต่อนะผมสำหรับยอดนักซิ่ง EP ที่37นะครับ EP นี้ก็แบบว่าพี่ก็เบื่อที่จะเปิดคลิปหน้าบ้านแล้วอ่ะ พี่ก็เลยพาอาดัมกับไอ้ช้างเนี่ยมาเปิดคลิปที่โซนฟรีสไตล์เก่าครับผมน้องๆมีใครคิดถึงบ้างครับผม โดยวันนี้พี่เพิ่มก็มาแบบว่าแก๊งมอเตอร์ไซค์นะครับผมน้องๆแต่ว่าเฮ้ย ทำไมมอเตอร์ไซค์ช้างมันเท่จังอะครับ น้องๆดูดิมันเป็นลายสิทธิ์ขั้นสูงอะเฮ้ย โอ้โหมันไปเอามาจากไหนอะโอ้โหดูไอ้ช้างมันแบบว่าทำเก๊กทำโก้น้องๆดู ส่วนอาดัมเนี่ยพี่เพิ่มก็ให้ยืมเว็บร้อยมาขับนะครับผม เว็บร้อยที่แบบว่าไอ้ช้างมันยิงยางพี่อะตอนนี้พี่ก็เอาไปซ่อมมานะครับผม แหม่ แต่คือว่าพี่อิจฉาไอ้ช้างอะครับมันมี skin ใหม่ด้วยอะเอ้ย มอไซค์คอบบ้าของพี่ก็เริ่มจะเก่าแล้วนะครับผมจริงๆแล้วมอไซค์คันนี้เนี่ยช่างซุยแถมพี่ไปนานแล้วนะครับผมแต่พี่ไม่ได้ไปเอาเว้ย นี่ไอ้ช้างเอ็งไปเอา skin มอไซค์นี้มาจากไหนอะพี่เพิ่มอยากได้บ้างอะเฮ้ย นี่พี่เพิ่มอยากได้ skin คันนี้เหรอ น้องจ้าว่ามันก็สวยดีนะ ก็คือวันนั้นน้องจ้าไปเที่ยวเกาะสวรรค์น่ะและดูเหมือนว่ามันจะมีงานแข่งด้วยนะพี่ น้องจ้าก็เลยไปแข่งชนะได้ที่หนึ่งเขาก็เลยให้มา เชโดไอ้ช้างไปแข่งมอไซค์ได้ที่หนึ่งมาเหรอวะเนี่ยเชื่อได้ไหมวะน้องๆเชื่อมันหรือเปล่าครับผมคอมเมนต์บอกมาหน่อย พี่ไม่เชื่อกันแล้วแต่นะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยน้องช้างขี่แบบว่ายกล้อด้วยนะ ก็เป็นว่าคนมันเก่งนะพี่ทำอะไรมันก็ชนะไปหมด เชื่อมันได้ไหมวะเนี่ยทุกคนโอ้โหแต่คือแบบว่าพี่เพิ่มก็อยากได้นะครับผม skin มอไซค์เท่ๆแบบเนี้ยมาเดี๋ยวเราลองมาขับกันดูหน่อยครับผมทุกคนว่ามันจะเฟี้ยวไหมโอ้โหดูดิ ใหญ่มากครับยกล้อได้จริงไหมวะไอ้ช้างโกหกพี่หรือเปล่าเฮ้ยยกได้จริงครับผม แม่งเอ้ยยกเพิ่มไปหน่อยครับผมปะโท เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โหแต่คือมันใหญ่มากอะน้องๆเชโดมีเทอร์โบไหมเนี่ย โอ้มีด้วยครับผมเฮ้ย โอ้โหมีเทอร์โบด้วยครับ มอไซค์แบบนี้ก็แรงไปแล้วจ้า โหทุกคนดูล้อเป็นลายพระอาทิตย์นะครับผมใครรู้บ้างว่ามันเป็นสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นอะไรนะครับคอมเมนต์บอกพี่เทนี่ยกล้อไปเลยครับ จังวันนี้ก็ยกล้อเข้าอุโมงค์เลยครับผมนี่ยกไปเลย แต่มันยกได้แค่ตอนออกตัวนะครับเพราะว่ารถมันค่อนข้างหนักเว้ยน้องๆมาแล้วผมยังหวะใน
Nope.
ดิฟ ได้อยู่ ไปเลยจ้า แต่ถ้าเป็นงานแข่งมอไซค์เนี่ยพี่เพิ่มคิดว่าเขาน่าจะแข่งคันนี้นะครับผมเนาะ พี่เพิ่มว่า EP นี้เนี่ยเราไปแข่งมอไซค์คันนี้ดีกว่านะครับ
Okay.
มา พอดีว่าพี่จะน้อยหน้าช้างไม่ได้อะไอช้างมันมีของเท่กว่าพี่ได้ไง ปะโถ มอไซค์คอบบ้าเหมือนจะตกยุคไปแล้วนะครับตอนเนี้ยดู มอไซค์คอบบ้าแบบว่ามันยกล้อไม่ได้นะครับข้อเสีย พี่จะยกล้อให้ดู หนักมากครับผมนะ พี่ยกล้อไม่ขึ้นเลยอะ แต่ถ้าเป็นน้องๆเนี่ยน้องๆจะเลือกคันไหนครับผมระหว่างมอไซค์คอบบ้ากับมอไซค์สิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับผมนะมาเดี๋ยวเจ้าวันนี้ก็เราก็ต้องออกจากโซนฟรีสไตล์เก่านะครับผมซึ่งรอบๆโซนฟรีสไตล์เก่ามีแต่น้ำครับผมน้องๆ
Nope.
เดี๋ยวเพิ่มจะโชว์นะครับว่าเราจะกลับฝั่งยังไง นี่ไงครับผมทุกคนวิธีการที่เราจะกลับเข้าฝั่งโอ้โหน้องๆดู เฮ้ยก็คือแบบว่ารถมอเตอร์ไซค์มันลอยน้ำไม่ได้อะครับพี่เพิ่มก็เลยแบบเอารถสะเทินน้ำสะเทินบกมานะครับผมซึ่งเราก็มีแค่คันเดียวครับผมเฮ้ย แม่งไปแบบอย่างนี้แหละ ดูขาดำครับผมทุกคน <laughs> อาดัมมันกลัวแบบว่าตกน้ำแล้วไงวะสงสัยจะกลัวหนาวนะครับผมไปเลยจ้าโอ้โหดูดิเชโด รถแบบนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยน้องๆดู ถ้าน้องคิดว่าเท่นะครับผมช่วยกันกดไลค์มันเลย แล้วดูเหมือนว่าทะเลเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นจัดนะครับผมซึ่งก็ไม่มีใครอยากตกน้ำลงไปแน่นอนนะครับ โอ้โหน้องๆดูดิ อาดัมนี่เหมือนจะกลัวน้ำที่สุดนะ โอ้โห แบบมันหนาวจนไอมันขึ้นเลยทุกคนนะ น้องๆจะสังเกตได้ว่าตรงน้ำเนี่ยมันจะมีไอแบบไอความเย็นนะครับผม ตกลงไปนี่น่าจะแบบสวดอภิธรรม7 คืนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเรารีบเข้าฝั่งดีกว่า โอ้โหแต่มอไซค์เขาบ้าพี่เท่เกินนะครับผมจอดแบบว่ายกล้อน้องๆ <laughs> แม่งทีหลังไม่พามาแล้วลำบากกว่าทุกคนเนาะ สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นติดเทอร์โบไปเลย มีเพิ่มโกงตูด โอ้โห เอาตรงมันเท่มากนะ พี่เพิ่มรู้สึกว่ามันเท่จริงๆเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คลื่นลมสงบดีนะผมนะที่ทะเล มาครับผมกลับเข้าสู่ฝั่งเราเหมือนเดิมนะครับโดย EP นี้เนี่ยเราต้องไปแข่งมอไซค์ครับผมน้องๆเดี๋ยวพี่เพิ่มจะขับไปที่เกาะสวรรค์เลยแล้วกันเนาะ โอเคครับผมขออนุญาตขึ้นฝั่งก่อนละกัน โอเคถึงแล้วกลางล้อครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมสวัสดิภาพไม่เปียกเลยเชเดอร์ ลำดับถัดไปเนี่ยพี่เพิ่มจะพาน้องๆไปที่สนามบินนะครับผมเพราะว่าเกาะสวรรค์เนี่ยเราต้องใช้เครื่องบินนะครับในการเดินทางนะพี่ก็หวังว่าเราจะมีเครื่องบินให้เช่าขับไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวเจ้าวันนี้ก็เลาะไปตามถนนก่อนครับผมอ้าวชนอะไรวะแม่ง ไปเลยโอ้โหหลบไปน้องรถพี่18ล้อนะนี่รถพ่วงนะเนี่ยรถล้อเย็ดจ้าดออกไปครับ นี่ครับผมเรามาดูมุมมองแบบว่าขับภายในรถดีกว่านะ <laughs> ดูยากนิดนึงนะครับผมมุมมองนี้นะ โอ้ยล้อแม่งบังพี่ไหวพวกเนี้ย ทำไมมันไม่แบบว่าลงไปขับเองวะน้องๆ พอดีว่าเราถึงบกนะมันยังไม่ลงไปขับเองเลยอะจะขี้เกียจไปไหนเนี่ย หลีกไปน้องรถ18ล้อมาแล้วโอ้โห รถเยอะเหรอแซงไปติดเทอร์โบครับผม รถคันนี้มันแรงอะโทษทีนะครับจิ๋วแต่แจ๋วรู้จักปะ โอเคทุกคนด้านหน้าเราเป็นสนามบินแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่เพิ่มจะทำการหาเครื่องบินต่อนะจังหวะตัดไป มาแววสนามบินครับผมทุกคนถึงแล้วจังหวะนี้ก็หาเช่าเครื่องบินเลยครับผมนะ เราไม่ต้องเอาลำใหญ่มากนะครับผมนี่ลำนี้ก็น่าสนใจนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เชดโดเอ้า นั่นมันพี่แม็กซิมนี่หว่าทุกคนเฮ้ยที่เขาเป็นเจ้าของสายการบินน่ะ แบบนี้ก็คุยง่ายเลยครับผมโอ้โหเจอคนคุ้นเคยนะครับดูเหมือนว่าพี่แม็กซิมเนี่ยกำลังจะซ่อมเครื่องบินลำนี้อยู่นะครับผมโอ้โหดูดิ แล้วเขาจะทุบเครื่องบินเพื่ออะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวแม่งก็บุบหมดหรอก สวัสดีครับพี่แม็กซิมไม่ทราบว่าถ้าผมสนใจจะเช่าเครื่องบินลำเนี้ยไปที่เกาะสวรรค์น่ะไม่ทราบว่าพี่แม็กซิมคิดเท่าไหร่หรอครับ เอาว่าไงสุดหล่อนายอยากจะเช่าเหมาลำเหรอฉันจะคิด 50,000 บาทสำหรับการเช่าเหมาลำน่ะ โอ้โห 50,000 บาท
Nope.
แต่ว่าเครื่องบินเนี่ยมันก็ต้องเช่าแพงอยู่แล้วครับผมนะทุกคนเพราะว่าแบบว่าลำมันใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีปืนนะผม <laughs> มีปืนไว้ทำไมวะเอาไว้ยิงใครวะพี่แม็กซิม โอ้โหรู้สึกว่าด้านหลังก็จะมีปืนนะครับผมน้องๆดู เฮ้ย เกาะสวรรค์นี่อย่าบอกนะว่าเราไปแล้วเราต้องไปสู้รบกับใครเนี่ย จุดประสงค์ของเราก็แค่ไปแข่งรถเท่านั้นแหละ งั้นตกลงครับพี่แม็กซิมผมขอเช่าเครื่องบินลำนี้1วันนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอามาคืนที่เดิมเลย โอเคครับผมทุกคนตอนนี้พี่เพิ่มก็ทำการเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเครื่องบินเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็พวกไอ้ช้างกับอาดัมเนี่ยก็ขึ้นไปแล้วมา เดี๋ยวลำดับถัดไปเนี่ยพี่เพิ่มจะเอ้า อาดัม มาไปเล่นปืนกลทำไมวะน่ะโอ้โหดูดิ เดี๋ยวปืนก็ลั่นหรอกอาดัมเอ้ย ปะโถไปครับผมทุกคน พี่เพิ่มจะทำการเป็นนักบินนะครับผมเพราะว่าไอ้สองคนนี้ขับเครื่องบินไม่เป็นไว้น้องๆประจำการครับผมสตาร์ทเครื่องโอเค
Okay.
หูยทุกคนเครื่องยนต์4ใบพัดอะ ส่วนด้านในก็จะเป็นแฮนด์บังคับนะครับผมมีผู้ช่วยนักบินก็คือน้องช้างเหมือนเดิมนะครับนี่ เป็นแฮนด์บังคับมือเดียวนะครับ โอเค รู้สึกว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยเหมือนจะมีระบบบินขึ้นจากแบบว่าแนวตรงนะน้องๆใช่ไหมเดี๋ยวไปหาปุ่มแป๊บ เฮ้ยนี่ไง เชโดเป็นไงทุกคน คือก็ต้องบอกนะครับว่าอย่างเฟี้ยว ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผมทุกคนโอ้โห โชคดีครับผมพี่แม็กซิมโอ้โหแต่อดัมเนี่ยมันไม่หนาวเลยยังไงวะทุกคน
Nope.
มันไปเล่นปืนกลนะครับผมสงสัยมันเห่อนะเฮ้ยเก็บล้อได้ด้วยครับผมทุกคนเชโด โคตรเอานะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยเราต้องบินขึ้นไปในแนวตรงก่อนนะครับผมทุกคนถ้ามันสูงพอแล้วเนี่ยเราค่อยเร่งเครื่องนะครับ เดี๋ยวลอง test ปืนกลดิเฮ้ยยิงปืนกลได้ครับผมเป็นไงพี่บอกแล้วมีปืนนะครับนี่เป็นไง อ๋อถ้าเจอศัตรูก็สามารถแบบว่าบินขับไล่ยิงได้เลยครับผม มาเดี๋ยวจ้างวันนี้เราน่าจะขึ้นมาสูงพอละไปกันเลย โอ้โหทุกคนเอาแล้วครับผมเฮ้ยเครื่องดิ่ง ได้อยู่ สวยครับผมทุกคนไป มุ่งหน้าสู่เกาะสวรรค์เต็มตัว เจอกันครับผมน้องๆ แต่มันก็แน่นอนครับผมน้องๆการที่เรามีเครื่องบินลำเล็กเนี่ยมันก็จะบินได้ช้านะครับผมเหมือน EP ที่พี่บินเครื่องบินลำใหญ่อะมันแป๊บเดียวถึงใช่ไหม ก็เพราะว่าเครื่องบินลำใหญ่เนี่ยมันบินได้เร็วกว่าลำเล็กนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะ เราก็บินชิวๆนะครับดูหิมะไปส่วนอาดัมก็น่าจะแข่งตายนะครับผมนะพอไปถึงเนี่ย แต่ถ้าเราไปถึงงานแข่งเนี่ยพี่เพิ่มก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่ารางวัลใหญ่เราจะได้อะไรนะครับแต่ช้างมันไปแข่งวันนั้นมันบอกมันได้มอไซค์ใช่ไหม เราก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับผมว่าเขาจะแจกอะไร
Okay.
แต่คือตอนนี้พี่อยากถามอดัมว่าอดัมหนาวหรือเปล่าครับผมดูดิ พี่บินขึ้นมาแบบว่าสูงมากนะผมแล้วก็อากาศด้านล่างเนี่ยเหมือนจะเป็นหิมะหมดเลยนะ โอ้โหน้องๆอดัมแบบว่าแข็งทื่อมากเลยตอนเนี้ย <laughs> มันแข็งตายหรือยังวะเนี่ยเอ้ย โอ้โหนิ่งเกินอดัม สงสัยแบบว่าอยากเล่นปืนไงหนาวก็ยอมอะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราใกล้ถึงเกาะสวรรค์แล้วครับผมทุกคน มันก็อยู่ด้านหน้าเรานี่เองจ้างวันนี้ก็ต้องทำการ landing นะครับผมก็คือการลงจอดมา กลางล้อครับผม ไอ้อดัมแข็งตายแล้วมั้งตอนนี้ จังวันนี้ลักกี้คาเมลเฮ้ยเอาใบพัดขึ้นได้นี่หว่าลืม นี่ทุกคนดู นี่โอ้โหลงจอดอย่างนิ่มนวลนะครับน้องๆพอดีว่าพี่เพิ่มเนี่ยแบบเป็นนักบินไง เอากูลอยขึ้นมาอีกแล้วลงไป อ๋อเวลาเดินหน้าเราต้องใช้ปีกแบบนี้ป่ะ ปีกแบบพุ่งไปข้างหน้านะผมมาไหนว่างานแข่ง เฮ้ยนั่นใช่งานแข่งหรือเปล่าครับผมทุกคน โอ้โหนี่ไงมีมิสเตอร์เคลด้วยครับใช่เลย ใช่เลยงานแข่งแน่นอนนะครับผมโอ้โหมีช่างซุยด้วยมา จังวันนี้ก็ลงไปคุยหน่อยละกัน มาแล้วครับผมมายอดนักซิ่งของเรา เอา ตรงนี้มีใบพัดด้วยเลยปะโถเอ้ยพี่เพิ่มมองไม่เห็นครับผม ดีนะหัวไม่ขาดเมื่อกี้ปะโถ มาครับผมนี่ไงน้องๆที่ไอ้ช้างบอกนะครับเป็นงานแข่งมอไซค์ skin นี้เลยนะครับผมสิทธิ์ขั้นสูง โอ้โหมีกี่คันวะเนี่ย ลองน้องดูนักแข่งครับผมแต่ละคนนี่พี่เพิ่มคิดว่าน่าจะเป็นนักแข่งอาชีพเลยนะ และส่วนด้านนี้ครับผมทุกคนก็เป็นมิสเตอร์เคลของเรานั่นเองเฮ้ย นี่มันมอไซค์อะไรวะเนี่ยมีปีกด้วยครับ พี่เพิ่มดูจากภายนอกแล้วเนี่ยพี่เพิ่มคิดว่ามันต้องแรงมากๆเลยแหละอ๋อโคตรเฟี้ยวนะผมส่วนด้านนี้ก็จะเป็นช่างซุยนะ แสดงว่าช่างซุยเนี่ยน่าจะประดิษฐ์คันนี้นะครับผมมาเรามาคุยกับมิสเตอร์เคลกันหน่อยครับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์เคลไม่ทราบว่ามอไซค์คันเนี้ยมันคือมอไซค์อะไรหรอครับ ฮัลโหลลักกี้คาเมล I จะบอกอยู่เลยนะว่ามอไซค์คันนี้มันเป็นมอไซค์บินได้ ถ้า you ไม่เชื่อก็ลองขี่ดู เชดโดมอไซค์บินได้ครับผมทุกคนเฮ้ยถ้าเราแข่งชนะเนี่ยเราจะได้คันนี้แน่นอนนะครับดูจากทรงแล้วไหนขอลองดูหน่อยดิมันบินยังไงวะ โอ้โหดูดิข้างหลังมันจะมีพลังเทอร์โบอะไรสักอย่างนะครับ เป็นจรวดหรือเปล่าวะไหนลองก็อ้าวโอ้โหทุกคน เฮ้ย โคตรแรง อ้าวกูตายเลยอ้าวยังไม่ตายนะครับผม โอ้โห เมื่อกี้มอไซค์แบบว่าวิ่งชนเครื่องบินครับผมดูดิ เป็นรอยเลยอะ
Nope.
แต่พี่เพิ่มไม่เป็นไรมากนะผมก็แบบว่าแค่เลือดออกแค่นั้นเอง โอ้โหแรงจัดแล้วตอนนี้มอไซค์ไปไหนละ เจอแล้วครับผมโอ้โหอยู่ในกอไผ่มาทุกคนเดี๋ยวเจ้านี้เราจะลองแบบว่าทางตรงหน่อยนะครับผมมีเทอร์โบแน่นอนนะคันแบบนี้ไปแล้วครับหมอบเลยครับผมติดเทอร์โบในตัดความเร็วสูง โอ้โหเร็วจัดนะน้องๆติดในตัดโอ้โห เอาจัดเฮ้ย ถ้ามีมอไซค์คันนี้เนี่ยไปแข่งงานไหนก็ชนะนะครับผมมาเดี๋ยวลองยกล้อนะผมแล้วก็ติดเทอร์โบดูโอเค let's go โอ้ยไปแล้วบินได้ โคตรเอา บินได้ครับผม ยกล้อบินไปเลยอ่ะเมื่อกี้ ขอลองสักรอบนึงยกล้อข้ามป้ายได้ไหม โอ้โห เฮ้ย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  เลยเกาะเลยเกาะใจเย็นเลยเกาะโอ้โห
Nope.
ต้องบอกนะครับว่ายังไงพี่เพิ่มก็จะเอาคันนี้ให้ได้นะครับผมดูดิ เทอร์โบจรวดในตัดแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอนครับผม แต่พี่ชอบก็คือเวลายกล้อแล้วมันบินได้นี่แหละ นี่เดี๋ยวพี่จะสาธิตอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ไป ดูดิโอ้โห โคตรสุดนะครับผมแต่ข้อเสียก็คือมันพุ่งไกลไปหรือเปล่าวะ แม่งเอ้า โอ้โหลงแล้วล้มด้วยครับผม ไหวไหมเนี่ยถ้าเราได้คันนี้มาชีวิตเราอาจจะสั้นนะครับ กลับไปที่เดิมครับผม บินกลับไปเลยเป็นไง อ๋อ ดูจะล้มไหมรอบนี้ โอเคไม่ล้มนะครับ มาเดี๋ยวจ้างวันนี้พี่เพื่อนจะทำการเข้างานแข่งขันมอไซค์เลยครับผมเพื่อชิงรางวัลมอไซค์บินได้ โอเคนะครับแรงมากครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาเครื่องบินไปจอดกันนะครับเกะกะว่ะ เอาไปจอดไปตรงไหนดีว่าจอดบนหลังคาแล้วกันนะครับจะได้ไม่เกะกะ นี่ครับผมเครื่องบินเราก็เหมือนเฮลิคอปเตอร์นะครับไปเลยครับโอเค นี่ไงจอดบนหลังคา <laughs> โอ้โหโคตรเท่นะครับผมเป็นไง สะดวกสบายครับผมโอ้ยเครื่องบินลำนี้ก็เฟี้ยวนะครับ มา จังวันนี้ก็เราลงไปแข่งกันครับผม โอเคครับผมทุกคนก่อนที่เราจะไปแข่งกันเนี่ยพี่เพิ่มก็ต้องขอให้น้องๆที่ยังไม่กด Subscribe นะครับผมฝากกดให้พี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการแข่งขันมอไซค์ในครั้งนี้นะครับผมพี่เจ้าที่หนึ่งมาให้ได้พี่สัญญา ถ้ากดแล้วก็ let's go มาแล้วครับผมทุกคนงานแข่งมอไซค์ฟีฟานะครับแต่ว่าเหมือนน้องช้างกับอาดัมเนี่ยจะไม่ได้แข่งนะครับผมเพราะว่ารถมันเต็มนะครับมาเดี๋ยวพี่จะไปชิดเองน้องชายโหออกตัวไปแล้วครับผม <laughs> มอไซค์ฟีฟายอย่างแรงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมนะปล่อยเขาแซงไปก่อนเอ้าพี่ที่โหลตอนนี้ โอ้โหเอาจัดยกล้อเลยครับผม ยกไม่ขึ้นนะครับ รู้สึกว่าเราจะแข่งกันในเกาะสวรรค์นะครับผม โอ้โหดูดิทุกคน แต่ละคันคือแบบว่าขับเก่งมากนะครับนะ แบบว่าไม่ล้มกันเลยอะแต่จังวันนี้พี่เพิ่มจะพยายามไล่แซงแล้วครับผมเดี๋ยวเราแพ้นะครับเอาละครับผมคันนี้ว่ายังไง แข่งเป้าน้องชายแซงไปหนึ่ง โอเคครับผมอุ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันชนหูยตกใจหมดเลยครับผม ยังไงจังหวะนี้ทางเอา ตาถั่วกันจริงๆไอ้พวกนี้ เอาชนเสาไปอีกหนึ่ง ไล่แซงแล้วครับผมไอ้แดงว่าไงขี่ปาดหน้าเลยแล้วกัน <laughs> ขี่ปาดหน้าครับผมนะ มาจังหวะนี้พี่เพิ่มจะไล่แดงนะครับผม โดยทางในเกาะสวรรค์ก็ค่อนข้างที่จะขับง่ายนะครับแต่มันเป็นดินนะเฮ้ยต้นไม้ไม่ใช่ ไม้กั้นไม้กั้นพูดผิด จังวะนี่โอ้โหไม่แว้นเลยไม่ยกล้อเลยอะ เอาตรงมันก็ยกล้อค่อนข้างยากนะผมนี่พี่ยกละ ว้าวไปแล้วแซงแล้วเป็นไงน้อง ที่หนึ่งแล้วครับผม ก็แบบว่าคนมันช่ำมานะเอ๊ะเบรก เบรกครับผมเดี๋ยวชนนะ มาเดี๋ยวแดงเอาเปล่า นายกับเราก็ฝีมือก็พอๆกันละมั้งดูแล้วอะ เอาดีเอาดีเอาดีแซงทางโค้งครับผม โอ้โหไม่มีใครเอาพี่ลงจริงว่ะ แต่คือมอไซค์เริ่มต้นเนี่ยมันยังไม่มีเทอร์โบนะครับไอช้างน่าจะไปแต่งนะเนี่ย เอ้าไอช้างแซงพี่แล้วว่ะไม่ใช่ไอแดงแซงพี่แล้วทุกคน
Nope.
จังวันนี้ครับผม ไปแล้วแซงทางโค้งอีกเช่นเคยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอ็งเฟี้ยวเหรอ ทำคะแนนครับผม จังวันนี้พี่เพิ่มจะรีบไปละเดี๋ยวแพ้นะครับเราจะไม่ติดเล่นมาก โอเคครับผมรีบตีห่างเลยดีกว่านะครับ โอเค จะถึงเส้นชัยแล้ว ไปทางไหนวะ ทางนี้เหรอ โอเคครับผมทุกคน นี่ไงโอ้โหตรงนี้เป็นป่า เดี๋ยว เฮ้ยพี่หลงทางปะเนี่ย นี่ครับผมเส้นชัยใช่ไหม ปิ้ง เรียบร้อยครับผมเส้นชัยนี่สกอร์ขึ้นแล้วนะครับ ดูดิพี่ได้ที่หนึ่งอ่ะชิวๆเลยอ่ะ พี่บอกแล้วไงถ้าเป็นพวกมอไซค์หรือว่าอะไรพี่มันช่ำชองไงเพราะพี่เป็นยอดนักซิ่งนะครับ เราเข้าที่หนึ่งอีกแล้วครับผมทุกคน ก็แบบว่าชนะชิวๆอะครับ เป็นไงทุกคนในสุดครับผมมอไซค์บินได้ก็เป็นของพี่ไปน้องๆ แต่ว่าไอ้สองตัวนั้นเนี่ยมันไม่คิดจะลงมาหน่อยเหรอวะ โอ้โหมายินดีกับพี่หน่อยดิมันทำอะไรวะนะทุกคนเฮ้ย ไอ้อดัมมันเต้นครับผมส่วนน้องช้างก็ยืนตบมือ ก็อย่างที่บอกครับถ้าเป็นมอไซค์มันก็ไม่ค่อยตึงมือพี่เพิ่มเท่าไหร่นะ มิสเตอร์เคครับผมงั้นผมขอรับรางวัลเลยละกันนะเพราะว่าผมแข่งได้ที่หนึ่งอ่ะ I คิดอยู่แล้วว่า you ต้องทำได้ลากีคามอย เพราะฉะนั้น you ก็หลับไปเลย ขอบคุณมากครับผมมิสเตอร์เคลแม่ถ้ามีงานดีๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องรีบแจ้งผมเลยนะครับเพราะผมจะไม่พลาดสักงานเลย นี่ครับผมทุกคนในสุดเราก็ได้มอเตอร์ไซค์บินมาครอบครองแล้วครับผม ไปกันเลยฮู้ หูย มอไซค์บินนี่บอกเลยว่าเอาไปแข่งที่ไหนก็ชนะที่นั่นนะครับแล้วก็ตายที่นั่นด้วย โอเคมาทุกคนเดี๋ยวจ้างวันนี้พี่เพื่อนก็ต้องทำการเอาเครื่องบินกลับไปคืนคุณแม็กซิมนะครับผมเพราะว่าเราไปเช่าเขามาไงไปะกลับบ้านกันทุกคน
Okay.
ช่างซุยขอติดเครื่องบินกลับไปด้วยครับผมทุกคนไป let's go เหมือนรอบนี้เนี่ยน้องช้างจะขอนั่งข้างหลังนะครับผมเพราะว่าหิมะเลิกตกละ ไปครับผมทุกคนสตาร์ทเครื่องสู่ความเวิ้งว่างอันไกลโพ้น let's go แอนมาแล้วผมทุกคนสนามบินบ้านเกิดของเราลงตรงไหนวะ พี่แม็กซิมนี่เหมือนจะอยู่บริเวณกลางๆหรือเปล่ามา ลงจอดครับผมทุกคนรันวนรันเวย์ไม่สนใจละจอดเลยละกัน มาแล้วครับพี่แม็กซิมผมเอาเครื่องมาคืนแล้วเหมือนจะเบรกไม่อยู่ อ้าวกลางปีขึ้นมาผมเบรกนี่โอเค ถึงแล้วครับผมทุกคน โอเคครับผม EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าน้องชอบไปนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ไม่ให้ใหญ่จากพี่แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณครับ